ปีแล้วนะ
ในพานหน่อไม้นี่ เดินทางลำบากเพื่อมากินแกงหน่อไม้อยู่ป่า
ปลางามเลยเนาะฮะนะอืมนะ
ใช่ไหมครับ
ยามนี่ เราจะไป เออ ทางนี้เป็นหาเจอหน้าเจอหน้านึ่งเข้าหาให้กินให้กู้เสร็จแล้ว เอาสิออกไปหากินก็เอาปั้นกินให้เลย หักเอาเข้ามายื่นเข้ามาลง ด้วยคนมันเนี่ย
อ่ะ วันนี้เฮามาเฮาต้มน้ำกินทุกคนได้ ต้มน้ำกินก็เฮาก็สิเอาอันนี้แหละไปต้มเซอ นี่มันดีเจ็บท้องนะตัวนี้ นี่หลายอย่างอยู่ เอาเปลือกนี่ไปเซอ คันเอาอันต้นมันยังมันตายเอาทีนี้พ่อ เอาสิเอาประมาณนี้ทุกคน ประมาณบางสิบเซนสิบปลายเส้นนะ นี่ สำคัญทุกคนเลยได้มาแล้วเราต้องล้างให้มันสะอาด ถ้าบ่ล้างบ่สะอาดเนี่ยโอ้ยันเป็นนิ้วเป็นอย่างเลย ยันขี้ฝุ่นขี้ดินเลย นี่แหล้วทุกคนเลยบอลฮายุนี่ก็โอ้ย คักเลย นี่ นี่
ข้าวนำว่าเรื่อง
อ่ะ
น้ำดื่มคุณจ้ะ ไปกินอยู่ห้างคำเลยน้ำดื่มเอาอยู่รถที่ไปกิน
อันนี้อันนี้นะทุกคนเลย ก็เจ้าเอายายุ่งยัดซะนี่
เออ
แล้วเวลาไปหา หน่อไม้กับคัดใส่แอวนี่
หาซื้อ
แม่นนะวะนี่นะวะ
เออ หาซื้อ
ยุงมีกัดเนาะ อ๋อเข้าท่า หิวข้าวแห้งเนาะกินข้าวก็ขนมก้อน อ้าว
ปันถุง
แล้วเรียบร้อยปุ๊บนี้มันแล้วดอก เจ้าน้อยเฮาก็ไปหาหน่อไม้ทุกคนเลยหน่อไม้แถวนี้เลยง่ายๆหาหน่อไม้นี่ <laughs> คักเนาะเพลนี้แบบนี้เนาะ
อืม
อืมอย่าเอายุ่งอยู่นี่เด้ เต็มโต๊ะแบบนี้เนาะ
ผมตัวไป
เออโอ้เข้าทานเนาะอืมว่ะ <laughs> เออควันชุยชุยนี่เนาะ
มันบ่ไม่ดักบ่
เออ เนาะ
มันเด้
อ้าว
กันหัวเลยเด้
ไปหาหน่อไม้น่ะต่อปุ๊บเดี๋ยวคันมียายุ่งปุ๊บไปยัดเขาหัน เออคิดออกดีวะไอเดียดีผู้เฮ็ดนี่ก็ไป ไปทุกคนไปหาหน่อไม้มาดิ <laughs> นี่หน่อไม้ก็ดีอยู่นี่ได้ทุกคนได้นี่หน่อไม้นี้นี่ นี่ หลายหน่อไม้นะ นี่อยู่บนนอกนะค่อยนี่ก็มีได้นี่ นี่ เอาได้ นี่ งาน อะไรยังไงแท้นี่ <laughs> อ่าแดดเริ่มกาแล้วบัดนี้เอาพี่ได้ ลงเลยพี่
ว่า อ่ะ
เลยอืม เอาโอ้ยเอา ปลาเกือบกับคักเลยเนาะเวลาไปหาหน่อไม้นี่ เออนั่นนี้นะบ่เนาะ
มันหูยันหู
เอา คนนี้ออกกับผ้าคนนี้ส่องกับคนกับผ้ากระต้าหาหน่อไม้ไปทุกคนบาทนี่นี่
พระนี้มาพระนี้
พานี้ก็ได้พานั้นก็ได้บ่ลงพูนก่อน ลงพูนก่อนจึงเลาะขึ้นมา หน่อไม้แถวๆนี้มันนี่ไปใช่หรอมันอยู่แถวนี้น่ะนี่ มันนี่ไปคืออันอันนั้นนะ มีไปคือหนูได้ <laughs> นี่ นี่แหละชีวิตประจำวันเฮานะทุกคนเลย มาป่าวดงอยู่ใช่ก็ตามคนเฮานี่ ตื่นมาแล้วก็หากินหากินปุ๊บแล้วกินนี่ได้ <laughs> พอดีกินคักสำนี้นี่อยู่อยู่อยู่ อืม นี่ โอ้ดอกใหญ่วะนี่ โอเคเลยทุกคน นี่โอ้ นี่ ฮึบ โอ้ ป้าเด้ หอยหมูทุกคนเด้อนะนี่ สองโตนี่ แม่ นะ หอยใหญ่อีหลีนี่ อือหือ นะ บักสามซอได้ทุกคนเด้อนี่หอยผู้นะผู้สองโต โอ้ <laughs> ตัวนี้สองโตนี่มาอีกตัวนึงเป็นสามนี่ ฮัตโตใหญ่อีหลี เอา ไปยัง เฮาหากำของเฮานี่แหละ นี่ กินคนนี้ก็คักนะนี่ คักเลย อืม ฮึบ สอนแต่น้ำนี่แล้วนี่ ใส่ใส่ ฮึบ ไปใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้นะ
เออ โอ้ปลาซิวโว้ย คักเลยคักเลยปลาซิวนี่หลาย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 
ใหญ่จัง
อืม นี่ เอา นี่หลายหลายหลายมงแถวนี้นี่พอได้กินแต่เฮา เอา
เดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยว
ยัดใส่เลยนี่ นี่ไหลเตอร์ไปเนาะ
มาเก็บแล้ว
อืม
ตัวกระดุม
นี่ อืม นี่ไม่หมดเลยวันนี้
เอาของสั้นจ้ะ
นี่เอาเลยนี่
สั้นจะไม่เอา
เอาอืมเอาเลยเฮาบ่ได้เอาไปขาย บ่ได้ตีมันบ่งาม กินแล้วเฮา นี่ นี่ นี่นะทุกคนเลย อื้อนี่
จะขึ้นมาที่ก็
โอ้ตัวนี้อีนี่ ว้าตัว มันจะ ขึ้นเหวแล้วทุกคนเลย ขึ้นเหวนี่ก็หมายความว่ามันจะขึ้นสูงแล้วนะ บ้านที่ค่อยเอื้นว่าขึ้นเหว ว่าจะได้คุณน้องโอเคบ่
ดงใหญ่ๆเท่านั้นเลย
ดวงใหญ่ พักเลยนี่ เอาแล้วจึงซ้อม แม่นหมดแต่หมดนี้เอานี่ นี่ แป๊บเดียวเนาะเข้ามา อ่ะ คนมีเคยเอาเด้แถวนี้
เป็นที่เอาเนาะ
อืม เอาหักเลยเฮ็ด น่าเบ้ยเสียงคักเลย คักแต่ได้ น่ะ โอ้ขึ้นเหวคักเลยเนาะ อ๋อตัว
ว้ายนี่มันฮอดเสื้อเต็มละ
เออฉันห้องเชื่อเต็มแล้วกับโบไปยัง อึบ ดิเอาเขาเบิ้งนะกว่าขนาดนี้ นี่หักเลยนี่ นี่
หักเลยบอก
ปลาตัวเออนี่อุ้ยคักเลย นี่อืม
ลงง่าย
ปลาเต็มแล้ว
เอาบ่อันนี้นะ
อ๋อดิ
โอ้เลย
นมมาดูเขาจะเอา
น้องเลยบอก
นมมานมมานมมา เฮ้ยโอ้ยดิ เฮ็ด นี่อ๋อตัว
ลอยไปได้
นี่
ลงง่าย
พูดอีก เฮ็ดนี่โอ้โหพอเลย มาตัวใหญ่นะเขาชีเอาเอามือเอง นี่
ดิอีเป๊ก
เอามาเลย นี่ มา หักมานี่ โย่ อืม นี่
อ่ะแม่น้อยมัน
อ่ะว้าตัว
หมด โอ้นี่ก็ได้หลายละ
น่าได้ถึงโหตัวนะ
ฮะ
ได้ถึงโหตัวนะ
เอาอ่ะนี่นะ
เออเอา ลงมาเลย <laughs> เออ <laughs> เออ เอาท้าไปเออมา
อืมนี่นี่เอา
นี่ อืม
ไปชอบแต่คุณเนาะ
โอ้ยซ้อมอยู่พุ่นแล้วนี่ พอแล้วบ่สาว
นั่งไป
ๆนี่ทุกคนเลย
ไปไปเถอะจะนิ่ม
<laughs> ผู้ เดี๋ยวเด้อ ผู้ชายผู้สาวเป็นเลย อ๋อจะเต็มกับผ้าแล้วบัดนี้ <laughs> เต็มแล้วก็พ่อได้หรือเปล่า หมอ <laughs> มันขึ้นเหวเลยเนาะ เอา แป๊บเดียวเนาะเอามานี่นะ
อืมมีหลายโกนึงกันแล้วก็หลาย
อืมก่อนึงนี่ก็พอแห้งแล้ว เออนี่ อยู่รอมือแล้วบัดนี้ อ๋อแล้วบัดนี้พอแล้ว แม่นเลยวะ
อืม
ซ้ำนี่ก็พอแล้วแล้วนี่
หายบ่อนคุณแล้วเนาะ
<laughs> เออ
มาบ่อนคุณละ
อืม โอ้ยสะอ่อนเนาะอื
น้องงาม
ม เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวอันนั้นนี่นี่ ห่านอ่อนแต่ท่านี่ เออเอาเลยเอาเลยหอเก็ตนะ นี่ อืม กับผ้าน้อยพอเนาะ
อืม
อาจอยได้ถ้าพี่น้องพี่น้องชนเผ่าอ่ะนะ อ่าทางสมวยเอิญนะอันนี้นะพระเขาปโก พระกระโดเอิญอาจอย แปลว่ากับผ้า
ค่ะ อืม
นี่
แต่ไทยมันบอกค่าได้
พ่อแล้วทำไม เนี่ยยัง เออ เป็นตะยมาเนาะบัดนี้เนาะ
อ่อนลองมัน
อืมอันนะอืม หน่อไม้ลายนี่ก็จะเป็นว่า มันก็สิแซ่บกว่าหน่อไม้ ดวงบ่คนรสชาติบ่
อืมรสชาติมันจะอ่อนกว่า
ตัวนี้อ่อนกว่า
อืม
เออ กินดูอยู่เฮาบ่ได้สังเกตเพื่อเพลินนะ หน่อไม้อันกระซ่าเด้
อยู่ขมอ่อนอยู่ขม
ยุก อ๋อตัวนี้จะไปกว่าเนาะเรื่องความแซ่บเนาะ
อืม
นี่ วิเคราะห์ได้พ่อมานี่ไป โอเคเนาะ นี่ ไปทุกคนเลยเอาไอ้กระเมื่อได้บัดนี้ <laughs> หลายแล้ว นี่ของแต่เฮานี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้อีนี่ นี่ ฉันจะกิน นี่ มาป้าในขั้นแม้นว่า เฮาหานี่ พอได้กินได้คันเฮาอาศัยซุ่มหาอัน กินทั้งบกนี่แล้วซาด นั่นนั้นได้ ได้คือได้มีได้คือมีได้เลยนะจำเจ้าโอ้มีเอาแล้วค่อยมีย่อมจำเจ้าไปเลยได้ <laughs> อ่ะ นี่ คุณปลาซิวก็ได้ปู้สอนสอนสอนนี่นี่ คุณลอยอยู่นี่ มาลำบากอยู่แต่ว่าพ่อมาถึงแล้วก็โอ้ย อ่อนซ่อนแล้วนะ มันซ่อนน้ำน้ำน้ำของอยู่ของกิน เยอะหาย กินยอดแค่นก็ได้นะแถวๆนี้ก็มีหมด มีมีอย่างหลายแล้วทุกคนเลย คนนั้นโลยก็กินซ้ำกันนะกินอิ่มแล้วเขาก็ย่าคนโลยก็ได้ คนนั้นทุกคนยากคนลำบากคือเฮาก็กินอิ่มแล้วก็พ่อคือกันนี่ นี่บนอาบน้ำนี่โอ้ยคักเลยนี่ ปั่นกันผู้ละอ้างเลยก็ได้นี่ เอา นี่
กระตาน้อยนี่นะ
เออ อ๋อกระต่ายน้อยพ่อเนาะ อืมโถ่
ซ่อมก็จะซ่อมนั่นเลยเนาะ
ปรากฏโคกปรากฏโคกนี่ <laughs> เออโถ่
เต็มกระตาน้อย
เต็มมาเลย
เต็ม
อืมกระพ้าก็เต็มจนกระพ้ายเอา
เต็มข้าวหอย
นี่เรียบร้อยเอามาเลยหอยกะ นี่ มาเนม อ๋อโถ่ คักเลยบัดนี้ อืม เอา นี่ เฮ็ด นี่ทุกคนนี่โอ้โห <laughs> อ่ะใบบัดนี้ได้ไหมอันนี้บอกกันนะ
มีดตรงเดียวหรือบ่มีดนะ
โอ้โห
ตาใส่
พ่อบอก
เข้ามืดเลยเลย
พอมาเลย
นี่
เพาะแล้วก็พาเดี๋ยวซ้อม
นี่ นี่ชอบมีนี่เอามาท่อมาเลย
อีเชื่อชอบหามเอา
โอ้ย
เห็นบ่หามปีนั่นนะ
ในภาพหน่อไม้นี่
มากับควายบ่ย่านบ่
นี่อ๋อตัว
เดี๋ยวสิได้ใบมาเปาะ
อลังการเลยเนาะ
แกะ
มาน้ำคอยบ่ต้องยาน
เหลือก็ต้ม
นี่แหละมาทุกมาเนี่ยเพื่อจะมากินสิ่งนี้
จับเจ็บ
เออลง
กินเอาไหมเนี่ยบ่
บ่ที่จริงเขาซื้อเอาก็ได้นะแต่มันมีแซ่บ
ลง เอาหลวงปู่เพิ่นตัวนี้
ไปแซ่บกับเจ้าของหา
อืม
ในพานหลวงปู่
อืมไปนี่เฮ็ดเด้อนี่ใบบัดนี้เตา นะ
ก็ต้อง
ไม่จอดก็แม่บ่
บายนี้
ไม่จุดก็ มากินนะ
อันนี้นี่กองมันนี้ก่อน
ต้มกินกับปิ้งปลาซิวแรง
กองมันนี้ก่อนแล้วยังเคลียร์พื้นที่ เอาไปที่อ่ามั่วซั่ว
ค่ะเดี๋ยวมาใบเมื่อนั้นพกบีมานนี่
เยอะได้มีเลือดนะ
อืม หอยมีกระโดดง่าย
เนาะ
ข่าว
สะอ่อนเด้
เดินทางลำบากเพื่อมากินแกงหน่อไม้อยู่ป่า
ของแซ่บ
อืมเอาทิ้งไว้ก่อน
แกงเก
เป็นยังไง
เออ มีเผาได้
อ๋อเอามาขายบ่ก็ได้นะ
มากินเลย
มากิน
บ่มีไผซื้อ แล้วก็บ่ขาย
บ่ขายเพราะว่าเราเดินทางมาลำบาก
กินอย่างเดียว
ซื้อดอกหมดอันนี้
หืม
สองพัน
บ่
เสียถก นี่มันไม่เห็นไหมน่ะ เห็นก็ช่างมันตัดออก
อือหือช่วยใบอันนี้เหี่ยวนี่แซ่บแกงอันนี้นะ
เอาเลยใบหมดเลยก็ได้
บ่เลยต้มเลย
แม่พลดเอ้ยเชื่อแต่ทำเอ้ย
คันเบนะกะตอนแรกก็ไปเอาอีกอยู่เหนือ
ไปเอาแท
หลาย
อยู่เหนือ้ก็ร้าน
หลายมั้อืม
สั่งมีแต่ทำเลย
มาเฮ็ดอันถุง
บ่
เอามือ เอามือต้มมือกิน
มืออื่นก่อน
โอ้มือเท่ากับไปหายังแคนเด้เพิ่ง
เพื่อจะเอามากเอามา
ปลาให้โดน
หรือไง
ปลาให้โดนน้อยนี่
ล้างชั่วโมงนึงเดี๋ยว
เจอรถไล่ไปตอนแรก
มันมาทั้งเลย
มันมาแต่เจอทีละ
โอ้กุกบกกุกบกเขาพอหมูขึ้นนี่นะ
เอาเนอะ
เออตามสู้มาละ
เข้าไปเรื่องขันข้าว ไม่ไม่เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวก็
มาแล้วมากวิทมันแค่
บนหนังกินข้าวได้นี่ นี่ตัวนี้ เอาไหลไปกันน้ำเลยตัวนี้นี่ นี่น้อยไหลไปเลย
เอาเชื่อหลังนี้บ่ เอานี้เนาะ
ไปบริการสูงนี้
ใส่ไฟมา
เบอร์เด้
เชื่อไผ่เชื่อรถ
กับแผ่นกับแผ่น
ไปดูลงมาเลย
ไผ่เชื่อรถ
โมมีไอ้ไฟกับเอาด้นมาเลยไงนี่
เราใจสามปีชั่วโมง
เอาละกว่า
อืม
เอานี่คำโตมีประโยชน์
เอาไปเลย
ไป
กับแผ่นกับแผ่นกับไฟ
ตายก็บอกมึงเอากินเลย ยิ่งก็ปากกับหลังยิ่งงัว คือที่จวด
นี่ได้เห็นกะหาไม้นี่โลดพักก่อนนะ
ดังไฟ ปาดจี้หมูเลย
พักเลย
หามันเนี่ยนะ
เอาไปสิเบิ้ง
หาหน่อไม้กันแล้วแล้วค่ะพี่น้อง
คือเลยคือเลยได้ไปเลย
งามเลยเนาะ
ทางภาษีเพิ่นกะมา
ว้างามเลยเนาะนะ
นี
จำบ่เฮา
อืมนะ
่ หางมันถ้าเบิ่งหางมันพ่อ
งามเลย เอาอันนี้
ว่ามีหางมันนี่
อันนี้อีกโอ
ต้อน
ส่งโต
ตอนท่านได้ท่านตายดิกะ
เออ
มันตกลงมากุ้งไม้มันตาย
ได้
เออเอาเอาสั่น
ตอนนี้กะ เลย
มีคือเด้
อืมคือได้เหรอ เอาล้างเคยได้ซื้อได้
ล้างโลด
ล้างข่ายมันออกได้ข่ายมันหลาย
ล้างชั่วโมง
โมโมเขาน้อยพวก
มอหนึ่งห้อง
หมอหนึ่งพอดี
แกงเส้นมาหนึ่ง
บ้า
มีลมไหมเนี่ย
เริ่มแบบ โอ้
มันไม่ถือคือนะ
ไฟก็ลุกได้ใจแห้งแน่คนนึง
มันไม่ถืออันนี้นะ
ล้างชั่วโมงเลยแล้วขึ้นมา
ไม่ถือกันเดี๋ยวเธอพูดลูก แป๊บเดียวโพดไผ่ได้ใจขนาด
ยอด
ที่ว่าจะเฮ็ดหลายอันละ โอ้อันปี
ถูได้บ่
ฮะ
ถูได้บ่ เอ็ดเถอะที่ได้ป่ะอาจารย์
ถูกได้ป่ะจ๊ะ
ไม่เคยนะ มันมัดอะไรนะถูได้ดอก
ฮะ
ถูได้
คือยังอีกปองนึง
ทุบมาเนี่ยอยู่
มันโยกกระทุบอะไร
เราเย็ดอันนี้ก็มากระทบอันนี้ดิ โอ้โหทิมถงไอ้เถอะเราไอ้เผยละเยอะเลย หมุนย่อนอนยะอยู่คืนนี้นะ
นั่นเนี่ย
น้ำนับ
เรื่องอย่างคนเช่าเช่าจะดี
น้องมัน
ก็เช้ามาฆ่าปอนไม้ได้ง่ายนะ
อยู่
อันเต้น เอามานี่มันตั้ม
ที่เดียวแล้ว
ตั้มไปไว้ทางสูงล่ะ อันนี้มันจะเห็นโพนนี่ ตั้งมันตั้ม
อย่ารับล่ะ
กินนมมารับล่ะ
เลยกินเลยกินเลยไปใส่ไปดม
เอาหมด
เอาหมด
เลี้ยงไข่แห้ง
ที่แห้งมันเลย
อัตโนมัติเลยใช่ไหม
ไอ้ต้นน้อยๆได้ดิคูเดียวลูกหลานลาย
บ้า ตอนน้อยเชอะอันนั้นได้
ไม่มีปิงหรอกค่ะ
เอามาพดไว้น้ำมันมา
ได้มือจะมีอีกหรือเปล่า
บ่ ใส่ใส่ถุงกระพายมา
นี่กินน้ำ
เฮ้ย
ทางย่างทางกอกเลย
คืออันไม่ว่าอยู่ทงนึกมี
บ่
โอ้ยผักอะไรกันนี่ ผักย้อนมือนี่โอ้ผักเลยแกงเพื่อน
ไปตามมาคิด
นั่งนี่วันนี้
ที่ฮักข่อยทุกชาติไปอีหลีบ่สิบ่ให้ข่อยมีผู้ใหม่เลย
เออพอแล้ว
ชาติได้
เอาลายกันคิวแล้ว
เพิ่นเลิกบ่เนาะ
เลือแน่แล้ว
สมมติเลยนะ
ปอไม่ได้ตู้หมดนะ
ประเดตอนประเดตูงอย่างดี
สุดยอดเอาเลยนี่
มีเคยได้เบิ่ง อืม
แต่แม่ไปหาจกบูแดงไม่ใช่นะ แต่ไปตีอยู่นี่
มานะโหน่โหก็ย่าง
เอาให้เลยนี่ชื่อบ่
นั่นเรื่องสองนะวะ
ซื้ออันช่องปัทาสาวลาว
พัทธา
ปัทา
ปัทธาเนาะเอออาปัดกับปัดจ้ะ มีเคยมาป้าเธอ
นี่คือครั้งแรกของชีวิต
นี่ได้ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ทางกะยะชมโคนได้
เออ
เคยมา มากะถือว่ายะอยู่
เออญะอยู่ญะอะไรแล้วญะอยู่ดอก เออพอจะให้อยู่แล้วเจ้าเอ้ยหากมาอะไรกับคุ้มค้าในการมาคือมันได้หากินแบบสะดวกสบาย นอนกับคัก มาคักแล้วเราเมยเนาะ ทรงนี้หิวข้าวแห้งขนาดเลย เมื่อคืนนี้นอนคักเยาวนิม
นอนรับไม่สนิท
เพราะว่า
ยิน
เอาหีหลาย
เจ็บแอวแล้วตกรถ
โอ้ตกรถสองเธอวันนี่เนาะ
ตกรถสองเธอตื่นมาคัดมืด
ใครมันก็โต โอ้ เนาะ
นะ
เป็นยัง
บ่เห็นบ่เถอะน้ำออก
อู้ได้เลย
ล
คักเลยคักเลย
เรียกตื่มเดียวน้ำ
เต็มหม้อหนึ่งเลยป้าหกคนเจ็ดคนกินหมด
โยโย่
เฮ็ดบ่ได้ล้มอะได้เฮ้ยอิ้วได้
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง โอเค กำลังงอบ
วงล้ออยู่นะเก็บมาแล้วมั้ง
คักเลย มื้อนี้นี่เฮามีเสื้อถ้วยได้เฮาเสื้อกระซ้ำเลยง่ายดีนี่
อีกแล้ว
เฮ็ด
อย่าพา
ได้แล้ว
ได้
เฮ็ดเฮ้ยอย่าได้อย่าได้อย่าได้
กินแล้วป่ะ
มา
โอ้ย
อย่าได้
อย่าลบล่ะ
นี่ เออ
เขาหมดประเดี๋ยวแล้วป่ะ
เออเลย โอ้ย
ยังมอเด้อยังมอ
เอาเก่งสมุนึงโอ้ย มา กินข้าวไปเลยทุกคนเลย
จุ่มมานี่จุ่ม
มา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 
ไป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 หิวข้าวนี่
เพื่อได้มักต้นกระห่อนี่
คอยนี่แหละ
ถือมานะเฮ้ยชาวนี้มานั่งพี่
มาแม่นี่
บ่ ดูหนังเขาผู้เฒ่า
จุกมา
โดนเต็มเต็ม
เพิ่นยังว่าเพิ่นเป็นผู้บ่าวเป็นแก้มแดง
บอกคุณใหม่
น่าจะเป้งอยู่
มาทุกคนเลยมากินข้าวนำกัน เนาะ
มาเด้อพี่
มาได้สิเด้อ มันแซ่บ
ทีมงานเราหลายคนม้วนมางูนี่
อืมลืมให้มันทู่เนาะให้มันทู่ไหม
อืม
มีนกไปแล้วไปเลยเนาะ
ใส่มาพอดีก็ได้
น้ำมีเชื่อมดนั่นนะ
อืมคนนี้พอดีเลย
เชื่อมดนะแซ่บ
ดีกาดีกา
ไปเชื่อมด
มือไปได้ได้เลย
อื
มือป้ามากินมุง
ม
ก็พอรถจกทำง่ายโพด มันไว้
อื
เนื้อโจกปี
ม
อยู่พี่เราพิกาเบา
อืมโอเคแล้ววันนี้เนาะ
เราอาย เราอายบาบูจู
อืมเยอะนะ
เป็นก่อนเป็นไปที่น้ำกันแบบนี้โอ้
อ้ายเขาหลายคน แกงหน่อไม้กระซาบนึงเฟออิ่มดึงเฮาเด้อ
เมิดบ่อันนี้
อื ม
บ่เมิดได้ทำไม่ได้
เออหมด
มดมดนะ
อืม
มือออกดึงเฮา
มันยังหัวกันไหม หามากิน
เอาเอาเอาขั้นต่ำมาหุ้งขึ้นเนี่ยเนาะ
แซ่บ
กินไปกินมากอะอิ่มนะตอนนี้นะคนเฮานี่นะ ขาดปัจจัยสี่มีได้เพื่อคือกันอยู่บนโลกใบนี้นะ
ในพันปลาซิวเนาะยังไม่ไปกินยาอยู่บ่
นี่แหละทุกคนเลย
ค่อยขาดได้
กินเพื่อแม่
กินเพิ่มไหม
จะอิ่มแล้วเนาะ
ลึก
กินแค่เดียว
กินทั้งหมด
อืมกระซาบนึงแม่เลย
หามากินหมดเลย หากินไหม อืม อยากไปทีละคนทีละคน
อืม
ว่าไปอิ่มทุกคนเอ้ยไป โอ้ปลาลายเลย
พอตะพอน
เอา นี่ทุกคนเอ้ย กินหญ้ากินไปเลยแล้วเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็นอนมึงก็นี่ <laughs> นี่ <laughs> นอนพักผ่อน นี่ บ่นอนคอยอันนี้ นี่อันนั้นบ่นอนบ่วาดไปไหน ย้ายไปใส่อีก ย้ายแดดเอาย้ายเลยนี่บ่นอนคอยนี่โอ้ยประเสริฐเลิศล้ำเลยนี่ <laughs> นี่ <laughs> ฟังเสียงน้ำไหลเบาๆนี่ <laughs> นี่ คักเลยพุ่นพุ่นพุ่นนอนท่านคักเลยพุ่น บ่าวบุญสู่คนบ้านป่า อืมโถ่ คักเนาะ
คักคักคักบ่นี่
เออผมดีเนาะคักเลย บ้า
ยายถือมอง พูน
เออ
อยู่วางน้ำพูน
เออเอามาเลย
อากาศมันเย็น
มาแล้วยังไปมาแล้วยังไป <laughs> แต่ละคน อ่าทุกคนเลย นอนเว้นก่อนบาดนี้ <laughs> มาพักผ่อนนอนเว้นทุกคนเลยเอาเมื่อแรงหากินต่ออีกคือจักชีได้พอแล้วในฟาร์มภาษีอาจจะมีแผนของเพิ่นนะบ๊ายบายทุกคน <laughs>